ผู้ประกาศสาวคนดังขอว่ายน้ำข้ามโขงกับโตโน่ ภาคินด้วย แม้ว่าจะมีดราม่าถาโถมแต่โตโน่ ภาคิน คำวิลัยศักดิ์ก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ ที่จะว่ายน้ำข้ามโขงเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 20 ตุลาคม 65 พบว่ายอดบริจาคอยู่ที่ 7,480,000 บาท และมีท่าทีว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แบบนาทีต่อนาทีค่ะ คาดว่าก่อนหน้าที่จะว่ายน้ำอย่างเป็นทางการ ยอดบริจาคของโตโน่อาจจะพุ่งสูงขึ้น แตะหลัก 10 ล้านก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งเป้าหมายของยอดบริจาคในครั้งนี้อยู่ที่ 16,944,400 บาทค่ะ โดยหนุ่มโตโน่ ภาคินได้เปิดเผยถึงความพร้อมว่าหลังจากสำรวจล่องเรือดู ระยะทางเป็นทางตรงราว 2 กิโลเมตร ก่อนที่จะว่ายเลาะฝั่งริมโขง จะใช้ท่ากบสลับกับฟรีสไตล์ ถ้าเป็นไปได้ ตนก็จะว่ายไปขอพรกับวัดพระธาตุศรีโคตบอง ที่อยู่ในแผนและวัดต่างๆ ที่จะว่ายผ่านด้วย ถือว่าเป็นความตั้งใจ ขณะที่ว่ายจากลานพญาศรีสัตตนาคราช มุ่งตรงไปศาลาแสงสิงแก้ว หน้าวัดพระอินทร์แปลง ตรงนี้จะว่ายข้ามแม่น้ำโขงตัดไปอีก 2 กิโล ก่อนที่จะมุ่งตรงไปยังฝั่งลาวต่ออีกค่ะ นักร้องดังยังระบุว่าเฉพาะขาไป 6-7 กิโลเมตร ตนจะว่ายตรงไม่ได้ เราไม่ได้ใช้เรือ ขาไปเผื่อเหลือเผื่อขาด ไม่น่าจะเกิน 10 กิโลเมตร ส่วนขากลับถ้าว่ายทางตรงน่าจะอยู่ที่ 4-5 กิโลเมตร รวมระยะทางไม่น่าจะเกิน 15 กิโลเมตร เรามีบุยเอาไว้ด้วย สำหรับเชฟว่ายน้ำคล้ายทุ่น ซึ่งเหมือนเชือกผูกที่เอว ก็จะมีบุยลอยไว้ข้างๆ เราจะไม่จมจะกอดเอาไว้ ซึ่งเป็นกฎของกีฬา Open Water ค่ะ เวลาว่ายน้ำแข่งในทะเลต้องมีบุย กรณีเกิดตะคริว เราจะต้องกอดบุยเอาไว้ และพักกินกล้วยได้ ส่วนทีมว่ายน้ำของเรามีทั้งหมด 4 คน รวมตนก็เป็น 5 จำนวน 4 คนก็จะว่ายสลับ ส่วนตนจะว่ายระยะเต็มทางค่ะ โตโน่ระบุไว้ พร้อมกันนี้ยังได้รับแจ้งจากอายสอนสวรรค์ผู้วิจิตร อดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติ แชมป์เหรียญทอง และผู้ประกาศข่าวสาวช่อง 7 ขอร่วมว่ายน้ำกับโตโน่อีกด้วย แต่จะมาร่วมว่ายขณะที่อยู่ฝั่งไทย ช่วงตั้งแต่ลานพญานาค ถึงศาลาแสงสิงแก้ว ริมฝั่งโขง หน้าวัดพระอินทร์แปลงเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทย news ออนไลน์ด้วยนะคะ